ศิลปินสาว สามสีพี่น้อง แอ้ม ควงแขนพี่เวียง เกี่ยวก้อยกีตาร์นิภาพร สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านพบกับยายอีกครั้งสำหรับการอัปเดตข่าวๆของศิลปินที่ เอฟ ซี ชื่นชอบเนาะ สำหรับคลิปนี้สุดพิเศษอีหลีของสามสาวแห่งบ้านแกรมมี่โกลด์ น้องแอ้มชลธิชา ควงแขนพี่เวียงนฤมลเกี่ยวก้อยพี่สาวกีตาร์นิภาพร มอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับในงานอายุวัฒนมงคลครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี พระครูสิริสาครธรรม ณ วัดท่ากระบือ ซึ่งสามสาวศิลปินลูกทุ่งชื่อดังสิทำการแสดงในค่ำคืนวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบความม่วน ความสนุกสนาน และความม่วนความสนุกสนานนี่ก็การันตีที่แอ้ม ชลธิชาแชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัย กีตาร์นิภาพรแชมป์ ร้อยห้า สมัย และพี่เวียงนฤมลที่ความสามารถกะบ่เป็นสองรองไผพี่น้อง วันที่ เจ็ด มกราคมนี้ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องไผพลาดถือว่าพลาดอย่างใหญ่หลวง อีกโดนจักมื้อใดบุที่สามสาวเพิ่นสิโคจรมาพบมาพ้อกัน เพิ่นสิได้มาแสดงนำกันอีกเพราะฉะนั้น ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องเฮ็ดโตว่างๆว่างๆว่างๆเท่านั้น ถึงมื้อก็แค่อาบน้ำทาแป้งแต่งตัวงามๆไปจองหน้าเวทีแบบสวยๆ เพื่อพบพ้อสามสาวศิลปินคนดังของเฮากัน ขอย้ำนะคะ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ค่ำคืนของการพบพ้อคนพิเศษ อย่าลืมจ้า สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ยาย มื้อนี้คงสิจบแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีจ้า